สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อของเรื่องการสวมทะเบียนปลอมนะครับ ส่วนทะเบียนปลอมนะครับมีโทษจำถึงขั้นจำคุกนะครับ แล้วก็ปรับสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเราก็คงได้เห็นข่าวบ่อยๆนะครับ ว่ามีรถที่สวมป้ายทะเบียนนะครับ คือทะเบียนไม่ตรงกับรถตัวจริง หรือว่าบางทีทะเบียนตัวจริงแต่คือรถ ไม่มีอยู่จริงอย่างนี้นะครับ คือเขาเอาทะเบียนของจริงนะครับ ไปติดกับรถที่ มีการปลอมแปลง ในการใช้งานนะครับ ซึ่งกรมการขนส่งทางบกนะครับ ย้ำนะครับในระบบทะเบียนนะครับ ไม่มีทะเบียนรถซ้ำกันนะครับ รถคันที่แจ้งจดทะเบียนไว้หนึ่งคันต่อหนึ่งหมายเลขเท่านั้นนะครับ คือในเมืองไทยนะครับ มีรถที่สวมทะเบียนปลอมวิ่งอยู่ในท้องถนนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ด้วยเพราะปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ยากในการสืบสวนทำให้บ่อยครั้ง เราเห็นคนออกมาร้องเรียนว่ามีรถทะเบียนซ้ำกันนะครับ ถูกนำไปใช้กระทำความผิดหรือ ทำผิดกฎจราจรโดยเจ้าของตัวจริงไม่รู้เรื่องนะครับ การกระทำความผิดนะครับด้วยการสวมทะเบียนหรือว่าทำทะเบียนปลอมขึ้นมานะครับ เพื่อติดตั้งกับรถคันอื่นๆนะครับ ที่เป็นข่าวและเป็นทำเป็นขบวนการ พบได้บ่อยๆสามกรณีนะครับ คือกรณีที่หนึ่งนะครับ คือนำเฉพาะแผ่นป้ายทะเบียน ป้ายภาษีของรถยนต์คันคันอื่นมาใส่รถอีกคันนะครับ โดยไม่ดัดแปลง ตัวเลขตัวถังและเลขเครื่องยนต์นะครับ กรณีที่สองนะครับ คือรถยนต์สวมทะเบียน ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ขออนุญาตนำเข้าอย่างถูกต้องนะครับ แต่นำทะเบียนรถยนต์คันอื่นมาสวมแทน โดยมากมักเป็นรถที่ประสบอุบัติเหตุทั้งคันนะครับ แล้วทางอู่จะซื้อสร้างมาในราคาถูก จากนั้นก็นำทะเบียนไปสวมรถยนต์คันอื่นแทนนะครับ รถยนต์ประเภทนี้จะเป็นรถยนต์ที่ถูกขโมยมานะครับ แล้วมีการขุดทำลายหมายเลขเครื่องยนต์ และหมายเลขตัวถังรถยนต์นะครับ หรือเลขเชสซีนะครับ เพื่อตอกหมายเลขเครื่องยนต์ และหมายเลขตัวถังรถยนต์ใหม่นะครับ ให้เหมือนกับตัวเลขที่ระบุไว้ในเล่มทะเบียนนะครับ แล้วก็กรณีสุดท้ายนะครับ คือรถยนต์สวมทะเบียนนะครับ เป็นรถยนต์ที่ไม่ได้ขออนุญาตนำเข้าอย่างถูกต้อง หรือไม่ผ่านกระบวนการชำระภาษีหรือค่าธรรมเนียมการจดประกอบ และนำทะเบียนรถยนต์คันอื่นมาสวมแทนนะครับ ด้วยการขุดทำลายหมายเลขเครื่องยนต์ เลขตัวถัง รถยนต์หรือเลขเชสซีนะครับ เพื่อต่อหมายเลขเครื่องยนต์และก็เลขตัวถังรถยนต์ใหม่นะครับ ให้เหมือนกับเลขที่ระบุไว้ในเล่มทะเบียนนะครับ หรือใช้วิธีการตัดเลขเชสซีแล้วนำมาตัดต่อเข้ากับเลขเชสซีของรถยนต์ที่ต้องการสวมทะเบียนนะครับ ทำให้บ่อยครั้งนะครับคือเรามักจะเห็นข่าวว่ามีผู้เสียหาย ออกมาร้องเรียนกับหน่วยงานภาครัฐว่าอยู่ดีๆนะครับ มีใบสั่งส่งมาที่บ้าน เพราะทำผิดฐานขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับ ทั้งที่เวลานั้นน่ะเจ้าของรถตัวจริงอ่ะยังไม่ได้ขับรถไปยังจุดที่กระทำความผิดใดๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวเลขแผ่นป้ายทะเบียนดันเหมือนกันเสียอีกนะครับ แต่รถดันเป็นคนละรุ่นคนละยี่ห้อ หรือบางเคสหนักหน่อย รถที่มีทะเบียนเหมือนรถตัวเอง ดันมีเป็นรถที่ถูกนำไปกระทำความผิดก่ออาชญากรรมในลักษณะต่างๆนะครับ คือทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ตรวจพบสาเหตุที่รถถูกสวมแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ เป็นรถคันที่ทำผิดตามใบสั่ง หรือเพื่อใช้สวมทะเบียนปลอม ใช้ก่ออาชญากรรม โดยมิจฉาชีพ และนำไปติดกับรถอีกคัน ประเภทรถที่เอาไปจำนำกับนายทุนนะครับ รถจำนองหนี้ในบ่อนพนันนะครับ รถที่ขาดผ่อนส่งชำระงวด มีการปล่อยออกมาในตลาดมืดนะครับ ให้พวกใต้ดินเอารถไปขายโดยการสวมป้ายทะเบียนปลอมตรงกับรุ่นและสีรถยี่ห้อเดียวกัน เพื่อเป็นการอำพรางนะครับ เพื่อก่ออาชญากรรมหรือกระทำความผิดนะครับ โดยทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ ได้ชี้แจงว่าแผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับ นับเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้นะครับ ใช้เฉพาะสำหรับรถคันที่แจ้งจดทะเบียนไว้หนึ่งคันต่อหนึ่งหมายเลขทะเบียนเท่านั้น โดยข้อมูลหมวดอักษรและหมายเลขทะเบียนจังหวัดที่ปรากฏในเล่มทะเบียนรถนะครับ และป้ายวงกลมต้องถูกต้องและตรงกันนะครับ ในกรณีการทำหมายเลขทะเบียนรถขึ้นเองโดยไม่มีสิทธิ์ใช้หมายเลขทะเบียนนั้น เจ้าของและก็ผู้ที่ทำแผ่นป้ายนั้นคือย่อมมีความผิดฐานปลอมเอกสารราชการนะครับ คือการใช้เอกสารปลอมนะครับ ซึ่งโทษก็มีจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปีเลยนะครับเพื่อนๆ และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ตามมาตรา สองร้อยหกสิบห้า นะครับ ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้เราระมัดระวังนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็เรื่องป้ายทะเบียนปลอมนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะครับ บางทีคนเขาก็ปลอมป้ายทะเบียนของเราไปใช้นะครับ วันดีคืนดีใบสั่งอาจจะมาถึงบ้านเราโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นสังเกตนะครับ ขอบคุณนะครับ